ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ะ
ับสวัสดีครับพี่แอดมิน มื้อนี้อาจารย์ก็คิดมาหาปู่หลวงพ่ออุปคุตวัดศรีสมพร
ค่ะ
ให้โชคเจ้าวัด3งวดซ้อนงวดละ70,000 70,000 อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นำมาหา
อื ม
จ้ะ
ค่ะ
พระอาจารย์เจ้าอาวาส
ค่ะ
จ้ะ
งวดนี้3ตัวตรงๆไม่ต้องกลับ
อืมมั่นใจปานนั้นพูดเตอาจารย์ มั่นใจปานนั้นเล่นบ่
หลวงพ่อเพิ่นมั่นใจเลขจุดธูปเฮาก็มี
อืม ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มิกกี้226 227 6ตัว6 หลักรางวัลที่1
ค่ะ อืม
พี่แอดมินงวดนี้หลวงพ่อให้มาตรงๆ
เป็นทำไมอยู่บ่กองฉลากขนาด
ไม่ครับไม่แน่นอน
อ่า
อย่าเพิ่งดีใจเจ้าหน้าที่อยู่นั่นอย่าเพิ่งดีใจไม่แน่นอน
อ่า
อาจารย์จะคิดให้226ออก227 226 227 6หลักรางวัลที่1
อืม ค่ะ
8586 8586งวดนี้ หลวงพ่อใหญ่เฮานี่หลวงพ่อใหญ่เฮาให้มาแล้ว
ค่ะ
มีประกาศว่าพี่แอดมินมีประกาศเตรียมตัวจด
ค่ะเตรียมพร้อม
บอก FC เฮาเตรียมตัวจด
ค่ะ เตรียมพร้อมแล้วจ้ะ
3 ตัวท้ายรางวัลที่1
อืม
ถูก
ละงวดที่แล้วนี่กองฉลากท่านได้ใหม่
งวดนี้ล่ะครับผมสิใหม่
ค่ะงวดนี้สิใหม่
งวดนี้ละสิใหม่
ค่ะ
ใหม่แท้แน่นอน
บัดนี้ ตั้งแต่เลขออกมานี่ปู่เพิ่นได้ไปหาบ่หรือว่าจังใดบ่เป็นนิมิตหมายอันใดที่ว่าดีบ่เป็นตาเขาใหม่แท้บ่งวดนี้
ไม่ครับผมเมื่อคืนนี่ผมฝันดี
ฝันว่าจั่งใดเว้าสู่ฟังแหน่บัดนี้
เพิ่นสิให้ถึงรางวัลในผมมานอนอยู่นี่แหละนอนกุฏิอยู่กุฏิเจ้าอาวาสนี่นอนอยู่เมื่อคืน
ค่ะอืม
ผมจะได้นอนอยู่นี่2 คืน
ค่ะ
เจ้าอาวาสปู่ใหญ่เพิ่นสั่งให้ผมนอนอยู่นี่2 คืนเมื่อคืนผมก็มานอนอยู่นี่
ค่ะ
พักอยู่นี่
ค่ะ
พอดีได้แนวทางตัวเลข
ค่ะ อืม
สำหรับ งวดวันที่2พฤษภาคมปี2568
ค่ะ ฝันว่าจังใด
957
โอ้
957เอาจดพี่แอดมินจด957
ค่ะ
57
อืม957
ครับผมเพิ่นให้ผมเมื่อคืนนี่ผมมานอนอยู่นี่
อืม ค่ะ
แล้วนี่เรียกฟันเนาะจ้ะอาจารย์
อืมอันนี้เลขฝัน
ครับเป็นเลขฝันผมเมื่อคืน
บัดนี้ในฝันนี่เพิ่นไป
ผมมานอนขึ้นแรกเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสเพิ่นถืออยู่นี่งวดละ70,000 70,000 3งวดแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ เพิ่นเลยสั่งให้ผมมานอน
อืม
เฝ้ากุฏิเฝ้าวัดนี่เพิ่นไปธุระ
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิมีโชคไง
ค่ะ
หลวงพ่อใหญ่อยู่นี่เพิ่นบอก
ค่ะโอ้เพิ่นมาบอกเลยแม่นบ่ค่ะว่าสิได้
ผมจะมีโชคไงเพิ่นมาบอกเพิ่นผู้ที่ผมมานอนคืนแรกเพิ่นให้957เพิ่นให้เป็นโตเลย
อืม
จ้ะ
โอ้เพิ่นให้เป็นตัวเพิ่นบอกว่าจังไดก่อนอาจารย์
ครับผมจดให้เป็นโตเลย
เพิ่นบอกว่าตัวใดก่อน
957
โอ้บอกสามตัวเลย
ครับผม
โอ้ให้ว่ารุ่นบักสนิทที่ว่าเตรียมรับเงินล้านเลยมองวนนี่
อันนี้เป็นความฝันเพิ่นให้ผม
ค่ะ
เจ้าที่อยู่นี่เพิ่นมาบอกให้เอาไป้ให้ไปซื้อ957เลขฝันเป็นเลขฝันผมเมื่อคืนนี้เพราะว่ามื้อแรกนี่ผมจะได้นอนนี่อีก
โอ ค่ะ ค่ะ
ให้แนวทางเข้าไปแล้ว ผมจะไปซื้อนี่มื้อแรกนี่กันฝันมื้อแรกจะรู้อีกว่าฝันดีว่าจะเข้าว่าเขา
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้ผมเมื่อคืนนี้ เจ้าบ้านเฮาถูกมา3งวดงวดละ70,000 70,000 70,000 3 7 21
อืม200,000กว่าหรอก
ครับผม
อืม
บนนี้เพิ่นไปธุระ
ค่ะ
เพิ่นให้ผมมานอนเฝ้าวัดให้
ค่ะ อืม
กลับไปบ้านด้วยนี้
ค่ะ หมายว่านอนปุ๊บก็ฝันเลยแม่นบ่
ประมาณตี 2ครับผม
ว่าตี 2
นอนบ่หลับ
ค่ะ
มาเฮาเพิ่นมาหาผมเบิดขึ้น
ค่ะ
หลวงพ่ออยู่วัดนี่เพิ่นมาปลุก้
โอ
ผมว่าเลข957ให้ไปซื้อ
อืม เห็นโตเห็นตนเพิ่นบ่หรือได้ยินแต่เสียง
เป็นเสียงครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าทุบบนบันไดตุ้มๆอยู่
โอ้ให้ว่าเคาะเคาะบันไดบอกเลย
เคาะบันไดประตูเรียกผมตื่น
โอ
ผมก็ว่าตกใจผมก็เซอ
้ อืม
แม่นว่าผมว่าเพิ่นว่าให้ไปซื้อเอา957เพิ่นว่าจังซี่
อืมค่ะ
ผมตื่นขึ้นมาผมมันแม่นบ่ผมยังว่าอยู่
อืม
ผมรีบจดใส่กระดาษไว้ทันทีเลยนั่น
ค่ะอืม
ทั้งกุฏิของผมพักอยู่นี่
ค่ะ อืมก็ถือว่าบ่ธรรมดาเลยเด้เนาะภูมิอยู่นี่เนาะเจ้าที่ให้ว่าปู่เลยเหรอปู่ใหญ่อยู่นี่เลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผม ครับผมก็เลยโทรให้พี่แอดมินมาเอา
ค่ะ
ฝัน
อืมบ่
แนวทาง 957ไม่ต้องตัดเล่นตรงๆเลยเฮ้า3ตัวตรง
ค่ะ โอ้สามตัวตรง
วันนั้นถึงถึก563
อืม
ตรงๆเพิ่นกันปูอยู่นี่เพิ่นให้ตรงๆไม่ต้องกลับ ให้ตรงๆเลย957
อืม เออ นักเลงพ่อคือว่าให้นี่คือให้ตรงๆบ่ต้องกลับ
ครับผม
ถ้ากลับก็คือกลับไปซื้อใหม่เติมเท่านั้น
ถูกต้องครับพี่แอดมิน
อื ม
เจ้าอาวาสเฮาอยู่นี่รับมาหลายแสนแล้วครับผม
ค่ะ อืม
รับเงินถือเลขนี่
ค่ะ
เขาบ่ต้องไปย่าน
อืม
บ่ต้องย่าน
ค่ะ
ถูกแน่นอนพี่แอดมินผู้ให้ถูกแน่นอนบ่ต้องย่าน
ค่ะ โอ้ให้ว่างวดนี้คือว่ามั่นใจเลยว่าถึงแน่นอน
มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าครับผม
ค่ะ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ถูกแน่นอน
ครับผม
อันนี้ก็บ่ได้ให้งมงายแต่อย่างใดเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับผมให้ไปซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ซื้อ3ตัวตรงๆพันคูณพัน
ค่ะ อืม อัดเข้าไปเลยเนาะ
เขาก็ได้หลาย
ค่ะ
หมดนี่
ค่ะ ชุดนี้เห็นไหม
ถือก็หมดนี่ได้
ชุดนี้ว่าชุดปลดหนี้เลย
ครับผม
อืม
ฝันคักเมื่อคืนนี่
ค่ะ
หลวงปู่เพิ่นให้หลวงพ่อใหญ่อยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่แหละหลวงพ่อใหญ่อยู่นี่แหละเพิ่นขึ้นไปเคาะผมตุ้มตึงครับผมก็นอนอยู่
อืม
เพิ่นมาให้เลขเพิ่นจดให้
ค่ะ
957
อืม
957 957 957งวดวันที่2 พฤษภาคมปี2568 957เพิ่นบอก957 ไม่ต้องกลับ
อืม อืม ค่ะ อืม
ฝันเด้อครับฝันเด้อฝันให้
ฝันโอ
ครับผมก็ได้สิได้นอนอยู่นี่2คืน
้ ค่ะ
นอนอยู่วัดศรีสมพรนี่น้ำหลวงพ่อใหญ่นี่
อืม ค่ะแต่ว่าชุดนี้บ่ต้องกลับปลดหนี้แน่นอน
ครับผม บทนี้ให้ไปซื้อพันคูณพันรถ
ค่ะ อืม
เฮียดมิน
ค่ะ
เอานักๆเอาค่าคัก
ค่ะ 957นี่เนาะ
ครับผมงวดวันที่2
ค่ะ ค่ะก็ให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผม แต่ว่าเลขธูปก็มีนะพี่แอดมิน
ค่ะ
ผมขอเพิ่นอยู่นี่เลขธูป
เลขธูปได้ตัวใดค่ะ
โอ้เลขธูปได้ตัวใดค่ะ
เลขธูป484นี่ 484เฮา
อืม ค่ะ
ขอปูเพิ่นอยู่นี่เลขธูปเลขธูป 484
ค่ะ ค่ะ 484
อันนี้เฮาจับขึ้นมาจากมันสิออกตัวใดเฮาก็บ่รู้อันนี้เลขธูป
ค่ะ มันอาจจะเป็น
มันคือเลขฝัน
สามตัวท้ายก็ได้สามตัวหน้าสามตัวหลังก็มีเนาะเว้าถึงเนาะมันก็มีหลายรางวัลเด้ฉลากกิน
ครับผม ครับผม เมื่อ อันนี้ให้รางวัลที่หนึ่งเลยดิพี่แอดมิน
บ่อันใดนี่
อันเลขฝันเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเลย 957
โอ้
อ
อืมื
ม
ให้ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
ครับผม
957นี่เป็นรางวัลที่หนึ่งให้ว่าหยิบลอตเตอรี่ได้เลย
ครับผม
เหมาได้เหมาเลย
รางวัลที่หนึ่งเลขท้าย3ตัว
ค่ะ
ซื้อพันคูณพัน เอาไปบทนี้
ค่ะ ให้ว่าเลข
เจ้าอาวาสเฮาได้3 7 21ได้200,000 กว่าบาท
อืม
ค่ะ
3งวด
อืม
บ่อยู่เพิ่นบ่อยู่อยู่นี่เจ้าอาวาสนี่ผมมานอนเฝ้าวัดให้
ค่ะ
เพิ่นให้เลขทันทีเลยให้เขามาฝันหาผมมาเคาะประตูเติ้งๆหาผม
อืม เออให้
มาจดเอาเลข957เพิ่นบอก
เพิ่นฮ้องปลุกเลยบอกเคาะบันไดบอกเลย
ครับผมครับผม
ให้เอาแนวมาจดโอ้
ผมบ่ย้าน ผมก็บ่ย้าน
ค่ะ
เพิ่นให้เลขเลยผมต่อเลย
ค่ะ อืม ก็ถือว่าภูมิอยู่นี่ดีแฮงเนาะห่วยคันถือฮอดสองสามงวดซ้อนนี่บ่ธรรมดาเด้
ครับผม ครับผมครับผม
แสดงว่าภูมิตรงนั้นตรงนี้นี่ คักว่าเท่าไปปกตินี่ภูมิแต่ละบ่อนนี่ให้เทื่อละเทื่อก็สิหายไปเลย อันนี้ฮอด
ครับผม
สองสามงวดซ้อนนี่บ่ธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผม
ค่ะมื้อแลงก็สินอนอยู่นี่อีกก็อาจารย์เนาะ
ถูกต้องครับผมที่แอดมิน
อาสิมีตัวเปลี่ยนตัวแปลงอันใดบ่นี่อาจารย์คือว่ามั่นใจ
บ่เปลี่ยนครับผมปูเพิ่นไว้เปลี่ยนครับผม
ให้แล้วให้เลย อืม ให้แล้วให้เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมฝัน
ค่ะ
มีแต่รอรับเงินพุ่นล่ะครับผม
โอ้รอรับเงินอย่างเดียวเอ้า
รอรับเงินวันที่2พฤษภาคมปี2568
ค่ะก็คือมั่นใจแล้ว
ครับผมเป็นเลขฝัน
บ่มีเปลี่ยนไม่แปลงเอาจับให้จักหน่อยเนี่ยเอาอาจารย์จับให้โอ้ นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดมักก็จัดน้ำเพิ่นเด้อค่ะผู้ใดคัดก็ผ่านเนาะค่ะ เอาทางนี้ทีมงานของพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะนำเสนอฝากตอนเนาะค่ะให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะถือผิดอย่าว่ากันใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะ เทิงหมดเทิงมวลนี่เป็นทีมงานของแอดมินพรพารวยเนาะก็สิมี ชัยนำโชคเนาะค่ะพี่น้องเด้อฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นแน่เนาะค่ะช่องใหม่เนาะค่ะสุนำโชคเนาะค่ะช่องใหม่คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะพรชาแนลสุพารวยพรพารวยค่ะ วันนี้ก็สิให้อาจารย์ย้ำตัวเลขให้เบิ่งอีกจักบาทในบัดนี้ค่ะอาจารย์มักคักๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ฝันครับผมเป็นเลขฝัน957เป็นเลขธูป 8484
ค่ะ
ครับผม รางวัลที่หนึ่งให้ไปซื้อพันคูณพัน
โอ้ให้ว่าตัวนี้นี่พันคูณพันได้เลยเนาะ
ครับผม ฝันมั่นใจเพราะว่าเจ้าวาดเฮาได้มาแล้ว200,000 กว่าบาท
ค่ะ
งวดนี้ FC เฮาให้ไปซื้อ
ค่ะ
กันบ่มีอีหลีก็ให้ไปซื้อไว้จัก100คูณ100ได้แน่นอน
ค่ะ
957 484
ค่ะ
957 957 484ซื้อไว้จัก200คูณ200กันไม่มีเงิน
ค่ะ
พันคูณพัน
ค่ะ
จัดหนัก
จัดหนักจัดเต็ม มั่นใจถึก
ล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ล้านเปอร์เซ็นต์ถึกค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางดีๆเนาะค่ะฝากตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องเนาะอ้อศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่องพรพารวย สุพารวยพรชาแนลเนาะค่ะชัยนำโชคสุนำโชคค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณอาจารย์อีกเทื่อนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเห็นว่าพี่แอดมินแล้ว226 227ไว้กับ